วันนี้นะครับ เรามาหน้างานที่อำนาจเจริญนะครับผมพอดีทางผ่านนะครับ เราพบกับวัดนะครับ ที่เขากำลังประกอบพิธีนะครับ ผมเป็นพิธีอะไรนะพี่เฟิร์ส
พิธีปริวาสกรรมครับ
ปริวาสกรรมนะครับ
การปลงอาบัติให้พระเป็นจำนวนประมาณ 10 วันถึง 15 วันครับประมาณ
ครับก็นี่ครับเขาจะจัดเตรียมสถานที่นะครับ เป็น
ปฏิบัติธรรม
เป็นที่ปฏิบัติธรรมครับเป็นที่นั่งสมาธิแล้วก็ให้เรานึกถึงสิ่งที่เราทำผิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับวัดอยู่แถวหน้างานเลยครับหน้างานที่อำนาจเจริญนะครับ อันนี้ระหว่างเราจะกลับแล้วนะครับ เราเจอขับผ่านครับเขาติดป้ายไว้เราก็เอาชุดขาวนะครับ เรามันจะมีชุดขาวที่เขาขายด้านหน้าครับเราซื้อมาแล้วก็เอามาถวายกับวัดนะครับ ชุดขาวแล้วก็มีปัจจัยนิดหน่อยครับ อันนี้พี่เอกับพี่เฟิร์สก็นี่ครับกำลังไหว้พระครับ สวยมากครับตรงนี้ อยู่โนนโพนะครับ แถวโนนโพเนาะ
นี่นะครับ เรามาแวะร้านเสื้อชุดขาว
อันนี้ชื่อวัดอะไรถามยังครับ
ชื่อวัดอะไรนะวัดโนนยางเหรอครับ
อันนี้เหรอคะ
วัดโนนยาง
วัดบ้านนนโพค่ะ
วัดบ้านนนโพ
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านโนนโพบ้านลูกค้า
จะซื้อชุดขาวชุดผู้ชายหนึ่งชุดผู้หญิงหนึ่งชุดนะครับ ไปถวายวัด พอดีวัดนี้เพิ่งทำปริวาสกรรมพอดี เป็นการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะครับ ก็จะซื้อไปถวายแล้วก็อาจจะมีถวายปัจจัยเล็กน้อยครับ เพื่อเป็นการให้พระเอาไปให้กับพ่อออกแม่ออกนะครับณวัดแห่งนี้ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นมาทำบุญทำทานกันนะครับ การอยู่ปริวาสกรรมในพระพุทธศาสนาคือ การปฏิพฤติวุฒานวิธี หมายถึงระเบียบปฏิบัติสำหรับพระภิกษุที่ต้องอาบัติสังฆาทิเลสข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้ง 13 ข้อ แล้วปกปิดไว้ทั้งที่เกิดโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ และอาจรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม จึงต้องปฏิบัติ ปฏิวุฒานวิธีเพื่อเป็นการลงโทษตัวเองให้ครบเท่าจำนวนที่ปกปิดอาบัติไว้
เข้าใจแล้ว
มาครับ ถวายพระ ทำบุญตรงไหนได้ครับ ขาวผู้หญิงกับผู้ชายมาสองชุดครับ
อืม
สบาย สบายปัจจัยน้ำเล็กหน่อย
เขาก็มาจากไสครับเนี่ย
มาจากอุดรครับเป็นคนสร้างบ้าน อุดรธานีครับ
อืม
ปัจจัย500 บาท เนี่ยอันนี้ว่าสิให้ หลวงพ่อก็แจ้งตาม ที่หลวงพ่อคิดว่าดีเลยนะครับเด้อ
ครับ สาธุ
ครับ เดี๋ยวนี้พอออกไม่ออกเพิ่นอยู่โดนแล้วเดี๋ยวให้เพิ่นโลดนะครับ
อืมครับ
ก็
คือได้เขามาครับหรือจั่งใด
มาสร้างบ้านอยู่อั่นบ้านนั่นที่แจ็กกี้นะครับ ผู้สูงๆนะครับ แจ็กกี้ที่เราเคยบวชอยู่อั่น อ่า <coughs> ไม่ใช่ละ
อินเดีย
ประเทศอินเดียครับ
อืม บ้านแถวนี้บ่ครับหรือ
ครับบ้านมาอยู่ในหมู่บ้านครับ
ตรงสว่างบ่
ครับอยู่ซ้ายมือตรง เลยป้ายบ้านไปอยู่ซ้ายมือ
อืม
ที่กำลังสร้างครับ พอดีผ่านมาเลยโอ้มีบัตรกำลังเฮ็ดพิธีหยังเนาะนะเลยเขาเบิ่ง
ครับมันเขาปฏิบัติธรรมครับมื้อ15 แล้วก็แล้ว
อืม อืมครับ
ในสุปีครับเป็น
ปริวาสกรรมครับ
ครับปริวาสกรรมครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับเด้อ
ครับครับ กุศลนำกันครับ
วัดเฮาชื่อว่าวัดหยังครับชื่อ
วัดเก่าโนนยางครับ
วัดเก่าโนนยางเห็นไหมโนนยางจริงด้วย
ครับ วัดเก่าโนนยาง
โนนยางถูกตรงนี้ไม่ใช่โนนโพ
มันเป็นสาขาของวัดในหมู่บ้านวัดใหญ่ที่ทางออกไป
ก็ขอทำบุญไปนำนะครับเด้อมื้อนี้ก็ขอให้
ครับ
มีความสุขความเจริญเข้ามาในครอบครัวกับชีวิต
ครับ
คนรอบตัวของลูกของหลานเด้อ
ปรารถนาอะไรก็ได้นั่นละได้ทุกอย่างครับ
สาธุสาธุสาธุ อาจจะขอกราบลาเลยนะครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
มาจากคนสร้างบ้านอุดรธานีครับของผมมา
อืม